อ๋ออันนั้นนะใช่วันที่เวลา อันนี้น้ำอุ่นนะครับ
เราคุยเรื่องนี้กันดีกว่านะครับเพื่ออย่างน้อยๆก็จะเป็นการกระตุ้นเตือนสะกิดสะเกาคนในปกครองของเราก่อนเบื้องต้นและรวมถึงตัวเราเองด้วยนะครับว่า ต่อไปนี้เราต้องขมักเขม้นขมีขมันเอาจริงเอาจังกับเรื่องของการละหมาด การละหมาดจะมีความสำคัญอย่างไรนะครับวันนี้พี่น้องจะได้รับฟังข้อมูลนะครับอย่างเข้มข้นอัดแน่นไปด้วยตัวบทหลักฐานนะครับตามสไตล์อันนาสตามสไตล์ มูลนิธิอนุรักษ์มรดกอิสลามนะครับเราพูดของจริงเราพูดของถูกที่มีตัวบทหลักฐานนะครับเป็นไปตามตัวบทหลักฐานเป็นไปตามมาตรฐานในศาสนาอิสลามของเรานะครับ ก็หัวข้อนะครับกว้างๆก็คือทำไมถึงไม่ละหมาดแต่จะให้อาจารย์ยาฟัดวันนี้ได้เปิดประเด็นนะครับให้กับพี่น้องว่าการละหมาดมีความสำคัญอย่างไรในบัญญัติของอัลอิสลามนะครับขอได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ยาฟัดนะครับ อาจารย์จะมีอะไรประชาสัมพันธ์ก่อนได้เลยนะนะครับ
ครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรันบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาฮินะฮ์มะดุฮุวะนัสตะอีนุฮุวะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนัสตะฮดีฮิวะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินาวะมินซัยยิอาติอะอ์มาลินา มะยะฮดิฮิลลาฮุฟะลามุฎิลละละฮ์วะมัยยุฎลิล ฟะลันตะญิดะละฮูวะลียัมมุรชิดาอัมมาบะอดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลาม
ขอความสันติความเมตตาความจำเริญ ได้โปรดประสบแด่บรรดาพี่น้อง เจ้าภาพทุกๆท่านนะครับที่ได้มีส่วนร่วมแล้วก็ เรียกว่ากล้องนะครับเรียกว่า เพจทุกเพจนะครับที่มาไลฟ์สดในวันนี้ ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดให้เราทุกๆคนนะครับที่ได้ร่วมกันทำงานศาสนา ได้อยู่ร่วมกันในดุนยาแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ได้อยู่พร้อมเพรียงกันในโลกอาคิเราะห์และในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้มีอีหม่านครับก่อนที่จะพูดคุย นะครับกับพี่น้องนะครับทางมูลนิธิอันนาสนะครับและอันนาสทีวีนะครับซึ่งเป็นทีวีน้องใหม่นะครับทีวีดาวเทียม ที่ได้นำเสนอตัวเองนะครับในการ เผยแพร่อันอิสลามนำการดะวะห์การเรียกร้องการเชิญชวน ไปสู่กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ตามวิถีทางมันฮัจของเหล่าบรรดาซะลาฟุสซอและห์ โดยมีความตั้งใจว่าเราจะทำงาน ในเรื่องราวของการเผยแพร่ศาสนาอย่างเต็มกำลังความสามารถ แล้วก็ด้วย ความที่เรานั้นมีความมุ่งมั่นว่าเรานั้นอินชาอัลลอฮ์จะพยายามเผยแพร่กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยที่เรานั้นจะพยายามหลีกเลี่ยงในทุกกรณีในทุกช่องทางที่จะเต็มไปด้วยสิ่งที่อาจจะเป็นข้อคลุมเครือในหลักการศาสนาเพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้นะครับทางมูลนิธิของเราหรือว่าอันนัสทีวีเนี่ยนะครับได้ทำหน้าที่นะครับได้ร่วมอยู่กับสังคมไทยแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาเพียงเล็กน้อยประมาณห้าเดือนด้วยกันหรือมากไปกว่านั้นนิดหน่อยจาก Facebook จนกระทั่งถึงเป็นทีวีดาวเทียมนะครับซึ่งอยู่ในช่องช่อง พี เอส ไอ ที่พี่น้องรู้จักก็คือสองสามสี่นะครับเป็นช่องเดิมจากที่ช่องเก่าเขาได้ยกเลิกเราก็ เรียกว่าไป ใช้ลิขสิทธิ์ในช่องดังกล่าวนะครับวันนี้เนี่ยนะครับในวันที่สี่ธันวานะครับก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องด้วยความจริงใจพี่น้องที่อยู่ทางบ้านพี่น้องที่อยู่ทาง Facebook นะครับทุกเพจนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ที่ห้องอาหารซุบัยดะห์ทุกๆคนนะครับอยากจะเรียนเชิญร่วมงานนะครับร่วมทำบุญนะครับกับอันนัสทีวีเพื่อการเผยแพร่ศาสนาเพื่อการทำงานศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่สี่นะครับที่มูลนิธิกังซุสซอลิฮีนหรือที่เรารู้จักกันแถวเอ่อเรียกว่า มัสยิดลำสาลีนะครับที่มัสยิดยามิอุลมุตตะกีนนะครับลำสาลีก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องนะครับร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับทำคุณงามความดีก็เป็นงานโดยทั่วไปก็เป็นงานขายอาหาร เพื่อ เอ่อนำนำเงินเม็ดเงินดังกล่าวนะครับที่พี่น้องได้ร่วมทำบุญด้วยกันก็คือทั้งทุนทั้งกำไรมอบให้กับมูลนิธิหรือว่ามอบให้กับสถานีอันนาสนะครับด้วย ให้เพื่อให้เรานั้นได้ทำงานศาสนาต่อไปเป็นการขายอาหารนะครับเป็นการร่วมสมทบทุนกับเรานะครับทั้งทุนทั้งกำไรให้กับอันนาสนะครับ
ครับ
ก็เรียนเชิญพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับกับหัวข้อของเราในวันนี้นะครับที่เราจะพูดคุยกันนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์อับดุลลอฮ์สุไลมัดนะครับเดี๋ยวก็คงจะได้พูดคุยกับพี่น้องในการสนทนาของเรานะครับวันนี้เป็นบรรยากาศของการบรรยายนะแต่ว่าก็มีพี่น้องจำนวนมากมาชาอัลลอฮ์ได้มาพูดคุยแล้วก็มาอยู่ในมาตรการของเราที่เรานั้นได้จัดระยะห่างไว้ญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนพี่น้องผู้มีอีหม่านครับ เรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวที่สำคัญที่สุดในหมวดหมู่ในการที่เรานั้น ได้เป็นมุสลิมและเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้พูดถึงเป้าหมาย ของการที่มีเราในวันนี้ มีเราในวันนี้หมายถึงที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างเรามา เพื่อที่จะให้เราทุกคนนั้นได้เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังเช่นที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสบอกว่าวามาคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน เราคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สร้างยินและก็มนุษย์มาเพื่อสิ่งอื่นใดนอกจากให้กับมนุษย์และยินนั้นมาเคารพภักดีต่อฉัน สิ่งแรกที่ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เรามีความจำเป็นจะต้องรู้มากที่สุด นอกเหนือเช่นเดียวกันว่าสิ่งแรกคือการรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการให้ความเป็นเอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คืออิบาดะห์ที่สำคัญที่ถือได้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บัญญัติให้กับพวกเราทุกๆคน
ครับ
ไม่ว่าเขานั้นจะเป็นบุคคลที่ จะอาเกนบาเล็กแล้วหรือยังไม่อาเกนบาเล็กก็ตาม แต่ การที่จะเขาเรียกว่าการที่จะบัญญัตินั้นจะมีความแตกต่างกันออกไป แต่ถามว่าวิธีการที่ในการที่จะฝึกฝน วิธีการที่จะสั่งสอนเป็นอิบาดะห์ชนิดเดียวพวกเราเนี่ยนะครับพี่น้อง เราถูกสั่งสอนผมเองก็เหมือนกันถูกสั่งสอนให้ถือศีลอดก่อนที่จะละหมาดด้วยซ้ำ ซึ่งเป็นเรื่องแปลก บ้านเราเนี่ยนะครับสอนให้อย่างผมเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยนะครับไปโรงเรียนเนี่ยถือศีลอดหรือเปล่า บวชหรือเปล่าครึ่งวันหรือเปล่าแต่จะไม่ถูกถามว่าละหมาดซุฮรหรือยังละหมาดฟะญัรหรือยังละหมาดอัสรีหรือยังละหมาดมักริบหรือยังและละหมาดอิชาหรือยัง ทั้งทั้งที่เรื่องราวของการละหมาดนั้นมีความสำคัญและเป็นอิบาดะห์ที่มาก่อนเรื่องของการถือศีลอด วันนี้เราจึงจะต้องมาปรับวิธีคิดกันใหม่หรือปรับการที่เราจะมาสั่งสอนลูกหลานของเราใหม่ ดูจากบัญญัติของอันอิสลามที่อิสลามนั้นได้บอกกล่าวไว้ให้กับเราท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามุรูเอาลาดิกุมบิสศอลา ท่านทั้งหลายจงสั่งสอนจงกำชับลูกหลานของท่านให้ละหมาด วะฮุมอับนาอิสซับะ เมื่อเขานั้นอายุได้เจ็ดขวบ นักวิชาการบอกว่านี่หมายถึงว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำชับบอกว่าให้ให้เราในฐานะผู้ปกครองกำชับลูกหลานของเราว่าละหมาดหรือยัง อาบน้ำละหมาดหรือยัง ละหมาดเมื่อสักครู่ครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่าไม่ใช่เพียงแค่สับให้ละหมาดนะพี่น้อง ไต่ถามลูกหลานของเราว่าละหมาดอย่างครบถ้วนหรือเปล่านักวิชาการอธิบายคำว่าละหมาดตรงนี้มิได้หมายความว่าแค่ให้เขาละหมาดทำท่าให้ดูเท่านั้นให้เขาเดินไปอาบน้ำละหมาดอย่างสมบูรณ์ให้เขานั้นยืนหันหน้าทางกิบลัตให้เขานั้นอ่านฟาติฮะห์ให้เขานั้นอ่านซูเราะห์ให้เขานั้นมีรุกัวให้เขานั้นมีสุญูดให้เขานั้นมีการอิอติดานให้เขามีการให้สลาม นี่เรียกว่าเป็นความสมบูรณ์มิได้หมายความว่าเพียงแค่ใช้ให้เขาละหมาดเพียงแค่ให้มันพ้นไปเท่านั้นเองให้เราใส่อกใส่ใจกับการสั่งใช้ลูกหลานของเรา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกเป็นบัญญัติไม่ได้บอกให้เราบอกว่าถ้าลูกหลานของเราไม่บวชเมื่อไหร่ให้เราตีนะถ้าลูกหลานของเราอายุเจ็ดขวบให้ให้ให้ถือศีลอดไม่ใช่ครับพี่น้องแต่ท่านนบีสอนให้ละหมาด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวัดริบูฮุมอะลัยฮะ และท่านทั้งหลายนั้นจง ลงโทษ ลงโทษในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าตีกันเอาเป็นเอาตายแต่เป็นการกำชับบอกกล่าวกับเขาไว้ว่าถ้าหากว่าลูกไม่ทำในระยะเวลาเจ็ดขวบแปดขวบเก้าขวบนี่เป็นการบอกบ่นไปเรื่อยๆบอกกล่าวไปเรื่อยๆแม้ว่าเขาจะรำคาญก็ตามปลุกเขาเรื่อยๆเราตื่นละหมาดซุบฮีนี่พี่น้องต้องปลุกลูกของเราละหมาดด้วย เดินขึ้นไปดูซิลูกของเราละหมาดหรือยังลูกของเราทำหรือยังพี่น้องบางคนนี่นะครับในบ้านของเราเนี่ยละหมาดครบแต่ว่าเราไม่ได้กำชับลูกของเรา เราไม่ได้ไปดูเลยว่าลูกของเราละหมาดหรือไม่ละหมาด เพราะฉะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้เวลาดังกล่าวจากเจ็ดขวบแปดขวบเก้าขวบจนกระทั่งถึงสิบขวบท่านนบีบอกว่าให้ลงโทษพวกเขาคำว่าลงโทษในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าตีกันเอาเป็นเอาตายนักวิชาการบางคนบอกว่าใช้แค่ไม้ข่อยเท่านั้นเองไม้ซีวากนี่พี่น้องอาจจะตีไปสักแปะหนึ่งแล้วก็บอกว่าที่พ่อตีที่แม่ตีที่ปู่ย่าตายาย ตีกำชับเนี่ยนะอันเนื่องมาจากว่าไม่ได้ละหมาด คนเรานะครับพี่น้องหรือลูกหลานของเราตอนนี้จะถูกตีเรื่องอะไรครับ ทำถ้วยแตก ทำแก้วแตก สอบไม่ได้ ไม่ยอมไม่ยอมดูไลฟ์สดของโรงเรียน อะไรบ้างครับที่เราจะถูกตี ต่างๆนานาทั้งหลายจะถูกตีในเรื่องดุนยาทั้งหมดแต่เรื่องอาคิเราะห์มีใครบ้างที่คิดจะตี มีครอบครัวไหนบ้างโดยเฉพาะห่วงลูกหลานของตัวเองเรื่องของการละหมาด ผมหยิบยกตรงนี้อยากจะให้พี่น้องทางบ้านที่น้องที่นี่เนี่ยเห็นความสำคัญอยู่แล้วเหมือนที่อาจารย์บุญรอดได้พูดพี่น้องที่อยู่ทางบ้านจำนวนมากพี่น้อง เราบกพร่องในเรื่องนี้ บกพร่องในการที่จะให้ความสำคัญกับลูกหลานของเราเรื่องของการละหมาด บกพร่องในเรื่องราวที่เรากำชับลูกหลานของเราในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนา และเราเนี่ยนะครับเอาจริงเอาจังกับเรื่องของอิสลาม เราเนี่ยจะบกพร่องเรื่องดังกล่าวแต่เราจะไม่บกพร่องเรื่องดุนยาใดๆทั้งสิ้นลูกเราสอบไม่ได้ลูกเราสอบตกลูกเราไม่มีอย่างนั้นอย่างนี้ทำผิดไม่เหลือสตุ้งสตางไว้กดไว้อดออมเราจะกำชับเราจะบอกกล่าวตลอดเพื่ออนาคตในวันข้างหน้าแต่เรายังไม่เคยพูดกับลูกของเราเลยพี่น้อง ว่าลูกของเราเนี่ยจะต้องทำอย่างไรเมื่อเขาเนี่ยอายุได้เจ็ดขวบ เขาจะต้องถูกเฆี่ยนอย่างไรหรือเขาจะต้องถูกลงโทษอย่างไรเมื่อเขาอายุสิบขวบ มีไหมครับพี่น้องที่เป็นตัวอย่างที่เราเห็นผมเองนะครับพี่น้อง ผมเองเป็นคนหนึ่งนะพี่น้องนะที่ผมอยู่ที่คลองสิบเก้า แถวแถวสแกโดดนะพี่น้อง ผมจำได้ว่าผมเนี่ยเล่นอยู่กับเพื่อน โต๊ะผมเนี่ยได้เวลาอัลลอฮฺอักบัรนี่ถ้าไม่ไม่ไม่มานะแถวคลองสิบเก้านี่สแกเยอะหน่อยพี่น้อง แวบเลยเดินวิ่งหลังผ่านไปนี่เหมือนสแกมันปลายมันโดนนะนะ มันจะซิบซิบหน่อยๆโดยซ้ำนะครับสแกนี่มาเลยรู้สึกขอบคุณนะพี่น้อง วันนั้นที่โต๊ะได้เคี่ยวเข็นแชร์ได้เคี่ยวเข็นที่ได้บอกกล่าวเรื่องนี้วันนี้เรารู้สึกละ รู้สึกว่านี่คือความสำคัญพ่อแม่ปู่ย่าตายายให้ความสำคัญกับเรื่องราวของการละหมาดไม่ว่าเราจะเล่นอยู่ตรงไหนนะครับถ้าได้เวลาละหมาดจะต้องมีแชร์กับโต๊ะผมเดินมาแล้วจะต้องมาจัดการแล้วทำไมล่ะยาฟัดไม่เดินมาสักทีอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะไม่ได้ไม่ได้ยินไม่ได้เวลาหรือไงอะไรประมาณนี้เห็นไหมครับพี่น้องเราต้องทำอย่างนั้น เราต้องทำอย่างนั้นแล้วลูกหลานของเราในวันนี้พี่น้องแม้กระทั่งตัวของผมเองก็บกพร่องในเรื่องนี้นะ ลูกหลานของเราในวันนี้ถามว่า เราจะบอกกล่าวกับเขาสักเรื่องหนึ่งมันเป็นเรื่องยากเพราะเราก็ไม่ได้ดัดเขาดังเช่นที่ท่านนบีได้สั่งสอนเราได้บอกกล่าวเราเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องว่าให้พี่น้องเห็นความสำคัญกับเรื่องราวของการละหมาด อันเนื่องมาจากว่าเป็นอิบาดะห์ชนิดเดียวที่ได้ถูกรวมไว้ทั้งหมดของอิสลามเป็นอิมาดุดดีนเป็นเสาหลักของศาสนา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครที่รักษาการละหมาด เขาเท่ากับรักษาศาสนา ใครก็แล้วแต่ที่เขาไม่รักษาการละหมาดเท่ากับเขานั้นทำลายศาสนา คนที่ไม่รักษาละหมาดพี่น้องห้าเวลาที่อัลลอฮ์ได้ให้มาเนี่ยนะเท่ากับเป็นคนทำลายศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะไม่รักษาเสาหลักของอันอิสลามและอิสลามจะอยู่กับเราอย่างไร อิสลามจะทำอย่างไรบางคนถามพี่น้องฉันเนี่ยซอดาเกาะห์ได้ผลบุญหรือเปล่าฉันจะได้ไปสวรรค์หรือเปล่าแต่บางครั้งนะครับเราต้องนึกว่าเราได้ละหมาดหรือเปล่า คนบางคนคิดว่าไม่ต้องละหมาดก็ได้ทำซอดาเกาะห์อย่างเดียวฉันใจบุญฉันอยากจะทำซอดาเกาะห์ทำซอดาเกาะห์เรื่อยๆแล้วนักวิชาการก็คุยนะครับแล้วซอดาเกาะห์มันจะไปแขวนอยู่กับอะไรเพราะท่านไม่รักษาหลักอิมาดุดดีนเสาหลักของอิสลาม เพราะฉะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าบุนียันอิสลามุอะลาคอมซินอิสลามนั้นถูกวางอยู่บนห้าเงื่อนบนห้าองค์ประกอบหลักด้วยกันประการที่หนึ่งอัชชะฮาดะตุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์การที่ท่านยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์นั่นคือกะลิมะตุตเตาฮีดวะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ยอมรับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลของอัลลอฮ์วะตุกีมุสศอลาการที่ท่านนั้นวะอิกอมะติสศอลาการรักษาการดำรงไว้ซึ่งการละหมาด การดำรงไว้อย่างสมบูรณ์พี่น้องไม่ได้หมายความว่าเวลาหนึ่งเวลาใดทั้งห้าเวลา นะครับท่านนบีก็บอกต่อไปว่าอีตาอิซะกาและการจ่ายซะกาตการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนการทำฮัจญ์ณบัยตุลลอฮิลฮารอมหากว่ามีความสามารถนี่คือเสาหลักของอิสลามที่เราจำเป็นจะต้องรักษาเอาไว้ ผมอยากจะชี้ชวนให้กับพี่น้องได้เห็นถึงความสำคัญพี่น้องที่อยู่ที่นี่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเรื่องนี้นะครับก็ต้องพูดกันไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์เพราะมันถึงวันกิยามะห์พี่น้องจะไม่มีคนคุยเรื่องนี้อีกแล้ว ในหะดีษบทหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พูดถึงเครื่องหมายของวันกิยามะห์ ในอาคิรุซซะมานก่อนที่จะวันอวสานโลก มีคนถูกถามว่าละหมาดคืออะไร คนที่คนนั้นเขาพูดว่าละหมาดบรรพบุรุษของฉันน่าจะเคยคุยมานะว่าละหมาดคืออ๋อคือคืออะไรไม่รู้ เขารู้ว่าบรรพบุรุษสอนมาเรื่องละหมาดแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร รู้ไหมว่าบวชคืออะไรการถือศีลอดคืออะไร เขาก็ไม่สามารถที่จะตอบได้วันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกทั้งหมด ขึ้นณที่พระองค์ วันที่จะไม่รู้คนจะไม่รู้จักเรื่องของการละหมาด ไม่รู้จักเรื่องของการจ่ายซะกาตไม่รู้จักเรื่องของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงอยากจะฝากให้พวกเรานั้นได้เห็นความสำคัญ ได้เห็นถึงว่าสิ่งดังกล่าวนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรักษา เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเข้มงวดกับตัวของเราแล้วก็ลูกหลานของเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดมากมายในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานคร่าวๆที่นักวิชาการได้นับเนี่ยนะ อัลลอฮฺพูดถึงเรื่องของการละหมาดเนี่ย หกสิบเจ็ดครั้งด้วยกัน ในหลายในอายะบางอายะก็ พูดในวรรคเดียวกันอิกอมุสศอลาตุกีมุสศอลา พี่น้องครับ เท่ากับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์เนี่ยพี่น้อง จะบอกได้ว่าพูดถึงเรื่องของการละหมาดมากกว่าครึ่ง มากกว่าครึ่งนี่แสดงให้เห็นไหมว่าอัลลอฮ์ให้ความสำคัญกับเรื่องของการละหมาด และสับอะไรกับตัวเราครับพี่น้องหรือว่าเราลูกหลานของเราคนในครอบครัวเราพี่น้องของเรา ที่ยังบกพร่องเกี่ยวกับเรื่องของการละหมาด ที่ยังไม่สนใจเรื่องของการละหมาด เป็นวซียัตเดียวที่เหล่าบรรดาอัมบียะห์ทั้งหลายได้กล่าวตรงกัน นะครับได้พูดตรงกันได้บอกขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าวะอัศลิฮลีขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง ปรับปรุงตัวฉันและก็ซุรริยะห์ของฉัน ทำไมครับในเรื่องของการละหมาด พี่น้องนี่เป็นวซียัตและเป็นวซียัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันที่วิญญาณของท่านจะออกจากร่าง ที่ท่านได้บอกกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่รอบข้างเป็นห่วงบุคคลที่อยู่รอบข้างแม้ว่าจะเป็นลมไปหลายครั้งก็ตาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัสศอลาตุอัสศอลาอัสศอลาตุอัสศอลาอัสศอลาตุอัสศอลาวะมามะละกัตอัยมานุกุม ท่านต้องรักษาการละหมาดพวกท่านทั้งทั้งหลายต้องรักษาการละหมาดและบุคคลที่อยู่ภายใต้การดูแลของพวกท่านนี่คือความรับผิดชอบของเราโดยไม่มีข้อโต้แย้งข้อแก้ไขใดๆทั้งสิ้นครับอาจารย์ตุลลอฮ์ครับ
กุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับ โลโล โล ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะนะครับเราได้รับฟังสาระประโยชน์มากมายเลยนะครับจากท่านอาจารย์ยะฟัดรื่นพิทักษ์ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องความสำคัญของการละหมาดในพระบัญญัติอัลอิสลามโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านอาจารย์ยะฟัดรื่นพิทักษ์ได้นำเสนออายะห์กุรอานซึ่งถือเป็นอายะห์ที่กล่าวถึงนโยบายและเจตนารมณ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการสร้างมนุษย์และญินขึ้นมาโดยพระองค์ทรงประกาศเป็น โลโลมันเหมือนก็จะดังนะนะครับ อ่า นะครับ โดยพระองค์ทรงกล่าวถึงวัตถุประสงค์นะครับหรือจุดประสงค์ในการสร้างทั้งมนุษย์และญินขึ้นมา ไม่ได้สร้างขึ้นมาที่จะประกาศศักดาหรือว่าอวดบารมีของพระองค์ นะครับแต่ว่าพระองค์ทรงบอกว่าพระองค์ทรงสร้างมนุษย์และญินขึ้นมานั้นมีเจตนาก็คือเพื่อให้มนุษย์นั้นได้แสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์สวามิภักดิ์ต่อพระองค์ ฉะนั้นการที่มนุษย์สมมุติว่านะครับว่า มนุษย์และญินจะร่วมกันสไตรพระองค์ กบฏกับพระองค์กระด้างกระเดื่องกับพระองค์ไม่ละหมาดกับพระองค์ไม่สุญูดกับพระองค์เลยเนี่ย พระองค์ก็มิได้ทรงระคายเคืองแต่อย่างใด นะครับแต่ว่าผู้ที่จะเดือดร้อนจริงๆก็คือทั้งมนุษย์และญินแหละครับที่กระด้างกระเดื่องกับพระองค์ พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรง ใช้ให้พวกเรา รำลึกนึกถึงพระองค์นะวิธีการที่สำคัญที่สุดที่จะแสดงถึง ความจงรักภักดีของเราที่มีต่อพระองค์ก็คือการรำลึกด้วยการ ปฏิบัติศาสนกิจที่เรียกว่าละหมาดนี่แหละครับสำคัญที่สุดเลย นะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงกล่าวนะครับว่าการละหมาดนั้นเป็นศาสนกิจ หรือเป็นอิบาดะห์เป็นภารกิจที่สำคัญและสุดยอดที่สุด ที่พึงต้องทำกระทำถวายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอัลลอฮฺบอกว่าอินนีอานัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาอานะฟะบุดนี วะอะกิมิสศอลาตะลิซิกรี แท้จริงข้าคืออัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากข้าเท่านั้น ดังนั้นเจ้าจงสวามิภักดิ์และสักการะแต่ข้าเท่านั้น และเจ้าจงดำรงการละหมาดเพื่อเป็นการระลึกถึงข้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรง บัญญัติให้พวกเรานะครับใช้ การละหมาดซึ่งเป็นศาสนกิจที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดสำคัญที่สุดในบรรดาศาสนกิจทั้งหลายนะครับเป็นวิธีในการที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดีของพวกเราที่มีต่อพระองค์และถือเป็นวิธีการในการที่จะแสดงถึงความรำลึกของเราที่มีต่อพระองค์ ฉะนั้นในเมื่อการละหมาดเป็นภารกิจนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงให้เป็นภารกิจหลัก นะครับเป็นภารกิจหลักฉะนั้นภารกิจนี้จึงเป็นภารกิจแรกที่จะต้องถูกสอบสวนก่อนในวันกิยามะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านกล่าวไว้ในบทหะดีษนะครับหรือในบทโอวาทของท่านตอนหนึ่งบอกว่า อินนะอาวะละมายูฮาซะบุบิฮิลอับดุมินอามาลิฮิมเยามัลกิยามะห์อัศศอลาฮ์ แท้จริงภารกิจทั้งปวงที่บรรดาปวงบ่าวของพระองค์จะถูกสอบสวนเหมือนเหมือนกันในวันกิยามะห์ มีทุกภารกิจแหละครับโดนสอบสวนหมดเลย แต่ภารกิจแรกที่ทุกคนจะถูกสอบสวนเหมือนกันก็คือเรื่องของการละหมาด นะครับ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัศศอลาห์การละหมาดนี่ภารกิจแรก วะอินซอลุฮัต ถ้าหากว่าการละหมาดเนี่ยนะครับหลังจากที่สอบสวนแล้วปรากฏว่าครบถ้วนสมบูรณ์ดี ฟะกอดอัฟละฮะวะอันญะฮะ นั่นเท่ากับเขารอดเขาปลอดภัยและเขาจะได้รับชัยชนะนั่นเอง วะอินฟะซะดัตฟะกอดคอบะ ถ้าละหมาดขาดตกบกพร่องละหมาดนะครับไม่ครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงกำหนดเอาไว้แล้วแล้วก็ ฟะกอดคอบะนั่นถือว่าเขาล้มละลายเลยนะครับเขา สิ้นเนื้อประดาตัวทันทีเลย ในบางรายงานรอซูลบอกว่าฟะอิซาซอลุฮัตซอลุฮะซาอิรุอามัลิ ถ้าหากว่าการละหมาดเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์พิจารณาสอบสวนและปรากฏว่าละหมาดนี้โอเคนะผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ซอลุฮะซาอิรุอามัลิอัลลอฮ์ก็จะบอกให้มาลีกาเนี่ยปรับอามันภารกิจอื่นๆที่จะถูกสอบสวนในโอกาสต่อไปเนี่ยให้ถือว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานไปโดยอัตโนมัติเลย วะอิซาฟัสดัตฟัสดะซาอิรุอามัลิแต่ถ้าการละหมาดไม่ผ่านเกณฑ์การละหมาดไม่ถูกต้องยังใช้ไม่ได้ ให้ปรับว่าให้ถือว่าละหมาดอื่นๆหรือว่าภารกิจอื่นๆศาสนกิจอื่นๆกุศลกิจอื่นๆให้พลอยเสียหายไม่ผ่านเกณฑ์ไปโดยอัตโนมัติด้วยเพราะอะไรล่ะครับเพราะขนาดละหมาดที่สำคัญที่สุดยังไม่ผ่านเกณฑ์นะละหมาดที่สำคัญที่สุดยังไม่โอเคแน่นอนสิ่งที่มีความสำคัญในลำดับที่ถัดรองลงมาย่อมไม่ได้รับความสนใจหรือความเอาใจใส่จากเราเพราะอะไรครับเพราะละหมาดนี่ถือเป็นภารกิจที่มีความสำคัญที่สุดเรายังไม่ใส่ใจเรายังไม่รับผิดชอบอย่างดีสัมมหาอะไรกับภารกิจอื่นๆศาสนกิจอื่นๆกุศลกิจอื่นๆที่มีความสำคัญสำคัญในลำดับที่ถัดรองหรือน้อยกว่าจะได้รับความเอาใจใส่ได้รับความอะไรความความเข้มงวดความพิถีพิถันในการปฏิบัติ เรายกตัวอย่างนะครับนิดหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติ ธนบัตร นะธนบัตรเนี่ยมันมีฉบับละ หนึ่งพัน ฉบับละห้าร้อยฉบับละหนึ่งร้อยฉบับละห้าสิบฉบับละยี่สิบแล้วก็เหรียญสิบใช่ไหมครับเป็นเหรียญเหรียญสิบเหรียญเหรียญสิบแล้วก็เหรียญห้าแล้วก็เหรียญสองบาทแล้วก็ เหรียญหนึ่งบาทอ่ะเอาแค่นี้พอเหรียญหนึ่งบาท เราเห็นนะครับเราเห็นแบงค์พันร่วงอยู่เนี่ยเราไม่เดินไปเก็บ แบงค์พันนี่เป็นธนบัตรฉบับที่มีมูลค่าแพงที่สุดใช่ไหมเปรียบเสมือนละหมาดนะครับ คนไม่ละหมาดก็เหมือนกับคนที่รู้ค่าของแบงค์พันนี่แหละแต่ไม่ก้มเก็บ ไม่ใส่ใจไม่เอาไม่สน นะครับ เขาเป็นไปได้ไหมคนที่ไม่หยิบแบงค์พันแต่จะเสียเวลาเดินไปหยิบแบงค์ยี่สิบบ้างแล้ว เห็นไหมก็ในเมื่อมีแบงค์พันที่สำคัญที่สุดเขายังไม่ให้ความสำคัญเขายังไม่เห็นคุณค่าเขายังไม่เอาใจใส่ไม่รับผิดชอบต่อมัน แทนที่จะก้มเก็บก่อนเพื่อนเลยกลับกลายเป็นไม่เก็บ เห็นไหมครับฉะนั้นเหรียญห้าเหรียญบาทยิ่งไม่ต้องพูดถึงใหญ่เลย ฉะนั้น มันอาจจะเป็นความผิดปกติของคนบางคนเท่านั้นนะอย่างที่อาจารย์ยฟัดยกตัวอย่างก็คือไม่ละหมาดแต่จะทำบุญทุกคืนวันพฤหัสเลยสามสำรับต้องทำทุกสัปดาห์เลย นะครับพอเช้าวันศุกร์มาเนี่ยใครเกิดใครกลับจากกูโบมาใครกลับจากละหมาดวันซุโบฮ์ที่มัสยิดมาเนี่ยเรียกกินข้าว